จึงมาถึงคำว่ากลิ่น คำว่ากลิ่น ในภาษาธรรมหมายถึง คันธะ จัดเป็นอายตนะอย่างหนึ่งคือเป็นอายตนะที่สาม แห่งอายตนะ ภายนอกหกอย่าง ก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์กลิ่นนี่มันเป็นอันดับที่สาม โดยเนื้อแท้มันก็เป็นธาตุอันหนึ่งเรียกว่าคันธธาตุมีอยู่ในโลกนี้ ได้โอกาสได้เหตุปัจจัยเมื่อไร มันก็ปรุงขึ้นมาเป็นกลิ่นที่จะกระทบกับจมูก อย่างนี้ก็เปลี่ยนชื่อเรียกว่าคันธายตนะ เปลี่ยนจากคันธธาตุมาเป็นคันธายตนะสัมผัสที่จมูกแล้ว มันก็เรียกมีการ สัมผัสที่ทำให้เกิดเวทนาเกิดสัญญาขึ้นมา นั่นจึงมาอยู่ในรูปของคันธสัญญาสัญญาในกลิ่น ว่ากลิ่นอย่างไรว่ากลิ่นที่รักที่พอใจกระทั่งว่ากลิ่นของเรา นี่ก็มาอยู่ในรูปของคำว่าคันธสัญญเจตนา คือมีเจตนาประสงค์จำนงหมายไปตาม ค่าของสิ่งที่เรียกว่ากลิ่นนั้น แล้วก็มาอยู่ในรูปของคำว่าคันธตัณหาคือความอยากไปตามค่าหรือความหมายของกลิ่นนั้น ก็มาเรียกอีกทีหนึ่งว่าคันธวิตก คือมีการตริรึก แปลไปตามค่าของกลิ่นนั้น ในที่สุดก็มาอยู่ในรูปของคำว่า คันธวิจาร คือมีจิตใคร่ครวญสอดส่องพิจารณาคล้าวคลึง อยู่ในกลิ่นนั้น นี่คำว่ากลิ่น ในภาษาธรรม มี แง่มุมที่จะต้องดูให้รู้จักกันอย่างนี้ ทีนี้กลิ่น นั่นเอง จะมีปัญหาขึ้นมาได้อย่างไร รู้ได้จากอุปมาในพระพุทธภาษิตที่ตรัสไว้ในรูปต่างๆกัน ในที่แห่งหนึ่ง พระองค์ตรัสกลิ่นไว้ในฐานะที่จะเป็นเครื่อง กระชากหรือดึง สัตว์ ไป ตาม ความประสงค์ของมัน ซึ่งเป็น เหมือนกับ ดอกไม้ของมาร ทรงเล่าเรื่องว่าบุรุษคนหนึ่งก็จับงูมาจับจระเข้มาจับนกมาจับสุนัขบ้านมาจับสุนัขป่ามาจับลิงมา รวมกันหกชนิดผูกกันโดยเชือกแล้วก็รวมปนปมเดียวกันแล้วก็ปล่อย สัตว์ทั้งหลายมันก็ดึง งูมันจะไปเข้าโพรงจระเข้มันจะลงน้ำนกมันจะบินขึ้นไปบนอากาศ สุนัขบ้านมันจะวิ่งเข้าบ้านสุนัขป่ามันจะวิ่งไปป่า ลิงมันก็จะขึ้นต้นไม้มันก็ดึงกันไป สิ่งที่เรียกว่ากลิ่นนี่ อยู่เป็นอันดับที่สาม เปรียบเหมือนกับนกที่มันจะบินขึ้นไปป่า เนี่ยจิตของบุรุษนี่จะถูกไอ้ สิ่งทั้งหกนี่ ดึง ไปทางนั่นทีดึงไปทางโน้นที ไอ้ข้างกลิ่นนี่เหมือนกับนกมันจะดึงขึ้นไปบนอากาศ นี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งซึ่งจะต้องรู้จักสิ่งที่เรียกว่ากลิ่นให้ดี ที่ในที่แห่งอื่นพระองค์ตรัส อุปมา ด้วยช้าง ของพระราชาที่จะเข้าสนามรบ มันทนต่อกลิ่น ของช้าง พวกนางช้างไม่ได้ มันก็เลยรบไม่ได้ มันเป็นบ้าเสีย มันก็ภิกษุได้กลิ่น จิตใจยินดีในกลิ่นเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดยินดี ไม่อาจจะตั้งจิตให้เป็นกลางอยู่ได้ มันก็ รบไม่ได้ คือเอาชนะกิเลสไม่ได้ หรือกลับพ่ายแพ้ ถึงแก่ตายเอง เป็นฝ่ายตายซะเองนี่เพราะว่าเอาชนะสิ่งที่เรียกว่ากลิ่นนั่นไม่ได้ ในที่แห่งอื่นตรัสว่ากามคุณมีห้าอย่างคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ประเภทที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจยวนตายวนหู ยวนใจให้มันรัก เป็นที่เข้าไปตั้งความใคร่เป็นที่ตั้ง แห่งความกำหนัดย้อมใจ พวกใดไปติดใจสยบมัวเมาอยู่ ไม่มองเห็น ส่วนที่เป็นโทษ ของกลิ่นนั่น ของกามคุณนั่น ไม่รู้อุบายเป็นเครื่องออกมาเสียจากอำนาจของกามคุณนั่น ก็จักถึงซึ่งความพินาศ เหมือนเนื้อติดบ่วงนอนจมอยู่ที่บ่วง นายพรานก็มากระทำได้ตามชอบใจ เนี่ยกลิ่นก็เป็นบ่วงบ่วงหนึ่งในบรรดาบ่วงทั้งห้า คือกามคุณ ที่เรียกว่ามารทยัง เป็นของที่ พญามารเขาถือไว้ ในฐานะเป็นบ่วง ในบ่วงนั่นมันร้อยกรองขึ้นมาด้วยดอกไม้ที่สวยสดงดงามมันล่อตาล่อใจของคน คนมันจึงสมัครยื่นคอเข้าไปให้บ่วงสวม ในที่นี้สิ่งที่เรียกว่ากลิ่นนี่ก็รวมอยู่ใน จำนวนนั้น ที่เราเอามาพูดก่อนในฐานะที่มันอยู่ในอักษรกอ มันมาถึงก่อนที่จริงมันก็เป็นทั้งห้าอย่าง ในที่แห่งหนึ่งตรัสเรื่องกามคุณหรือ มีกลิ่นรวมอยู่ด้วยนี่ว่า มันเป็นอโคจร คือที่ที่ไม่ควรเข้าไป ถ้าเข้าไปแล้วก็จะฉิบหาย ได้เล่าเรื่องเหยี่ยว ได้ตรัสเล่าเรื่องเหยี่ยวตัวหนึ่งมันโง่ มันไปในที่อโคจรไปพบนกมูลไถตัวเล็กๆมันเกิดท้าทายกันขึ้น นกมูลไถมันก็ หลอกให้เหยี่ยวโฉบ เหยี่ยวโฉบที่ไรมันก็ลงไปในรอยดินแตกระแหงลึก เหยี่ยวจับไปไม่ได้ โฉบบ่อยๆเข้าไอ้เหยี่ยวนั้นมันก็ อกกระแทกดินตาย เพราะมันไปทำในสิ่งที่เป็นอโคจร ให้ระวังให้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะห้าอย่างนี้มันเป็นอโคจร ผู้ที่เข้าไปหลงไหลใน อโคจรชนิดนี้ซึ่งรวมกลิ่นอยู่อย่างหนึ่งด้วยนี่ จะต้องตายเหมือนเหยี่ยวนั้น มี อุปมา อันสุดท้ายอีกอันหนึ่งซึ่งน่าหัวก็อยากจะมาเล่าให้ฟัง ว่าพระองค์ตรัสอุปมาเหมือนกับว่าลิงตัวหนึ่ง มันไปในที่แห่งหนึ่งซึ่งนายพรานเขาดักตังไว้ มันเหยียบลงไปทีหนึ่งแล้วเท้ามันก็ติดตังอีกเท้านึงยังเข้ามาเหยียบอีก เพื่อจะช่วยปลดเท้าทีหนึ่งมันก็ติดอีกมันเอามือไปจับอีกมือก็ติดอีก เอามือที่เหลือข้างไปจับอีกมันก็ติดตังนั่นอีกแล้วมันก็เอาปากกัดเพื่อจะช่วยปลดมือมาปากมันก็ติดอีก มันเลยติดครบทั้งห้าคือเท้าสองมือสองปากหนึ่งนั่นคือกามคุณห้า ซึ่งมีสิ่งที่เรียกว่ากลิ่นรวมอยู่ในห้านั่นอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกันนี่ ระวังสิ่งที่เรียกว่ากลิ่นซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่ากามคุณห้า รู้ความหมายของคำว่ากลิ่น รู้จักเสน่ห์ของคำว่ากลิ่นรู้จักโทษเลวทรามของคำว่ากลิ่น รู้จักอุบายเป็นเครื่องออกไปพ้นจากอำนาจของคำว่ากลิ่น แล้วก็จะปลอดภัย